สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้นะครับผมคงไม่ต้องบอกหรือว่าไม่ต้องอธิบายเยอะแต่ ในหลักความเป็นจริงต้องอธิบายเพราะบางคนก็ไม่ทราบนะครับบางคนก็ไม่รู้นะครับผมต้องขออธิบายสัก พอประมาณนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแพทเทิร์นก่อนเนาะนะครับผมขออนุญาตสโลแกนก่อนนะครับผมนะครับ มันติดมันติดนะครับผมฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตามพระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพงครับผม นี่คือหนึ่งในคำปรารภของท่านหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทครับผมนะครับผม แน่นอนครับผมอยากจะแนะนำเลยนะสายมูนะใครที่ ประสบปัญหาเกี่ยวกับการค้าหรือว่าปัญหาชีวิตอะไรก็ดีเนี่ยนะครับผมลองนะครับถ้ามีนะหรือว่าพอมีทุนทรัพย์นะครับผม ลองนะครับบูชาหลวงพ่อกวยดูแล้วลองอาราธนาดู ว่ากันว่าเขาเรียกว่าครูแรงใช่ไหมครับว่ากันว่ายิ่งถ้าได้บนบานศาลกล่าวนะแต่ต้องไปแก้บนนะถ้าสำเร็จต้องไปแก้บนนะครับเขาว่าฉมังนักเลยนะครับ บางคนบอกว่าแค่พูดลอยๆขออธิษฐานจิตลอยๆก็ยังได้เลยนะครับผมหลวงพ่อกวยท่านไม่ทิ้งลูกศิษย์ไม่ทิ้งนะครับผมใครมีแรงศรัทธาก็ลองดูครับนะครับผมนะครับผม พระองค์นี้ ถ้าคนเล่นหลวงพ่อกวยจะเห็นปุ๊บก็จะทราบทันทีว่านี่คือพระของท่านพระศิวลีของท่านหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทครับผมปัจจุบันนี้ของเก๊ระบาดเยอะมากแล้วก็จำเป็นจะต้อง ชี้จุดบ้างบอกจุดบอกลักษณะนะครับเพื่อ ไม่ให้โดนของเก๊นะครับผม บังเอิญว่าผมสมัยก่อนผมก็เล่นไม่เป็นหรอกนะครับผมนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า ไปเจอรุ่นพี่นะสมัยก่อนนะเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนยี่สิบเกือบสามสิบปีอ่ะยี่สิบกว่าปีก่อนแล้วนะครับผม แกศรัทธาหลวงพ่อกวยมากไงแล้วก็ทำให้เราไปรู้จักเราก็ไปรู้จักกับแกแล้วแกก็แนะนำแล้วแกก็เก็บแต่หลวงพ่อกวยโดยที่แกไม่ได้มองถึงด้านพุทธพาณิชย์เลยนะ แกชอบหลวงพ่อกวยมากแล้วแกก็เก็บกระทั่งผมไปได้แบ่งกับแกมานะครับเมื่อสมัยก่อนเนาะก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับผมนะครับเกิดความศรัทธานะครับผมเพราะแกเก็บไว้เยอะมากผมบอกว่าอยากจะบอกว่าแกเก็บไว้หลายร้อยองค์มากนะครับผมผมไม่แบ่งกับแกมาไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะนะครับจากหลายร้อยองค์เนาะนะครับก็ลองคิดดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกี่เป็นกี่องค์ นะครับผม ถ้าห้าสิบองค์หลายร้อยองค์ห้าร้อยองค์ก็เป็นสองร้อยห้าสิบองค์ใช่ไหมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมน่าจะได้มาประมาณนะนะครับนะครับครับผมมาเข้า มาเข้าหมวดดีกว่านะครับหมวดของพระองค์นี้นะครับพระองค์นี้เราจะเรียกกันว่า พระ ศิวลีพิมพ์ใบมะยม พิมพ์ใหญ่ครับนะครับบางคนจะเรียกว่าพิมพ์กลางเพราะว่า จริงๆแล้วเพกบอกว่าเป็นกลางไม่ได้เนอะเพราะว่าต้องเป็นใหญ่แล้วล่ะถ้าใหญ่กว่านี้ นะครับถ้าใหญ่กว่านี้เขาจะเรียกว่าพระศิวลีคืบนะครับใหญ่กว่าพระศิวลีคืบนะครับคืบนะครับ ลองเอาเอามือวัดเป็นคืบนะครับแล้วก็ถ้าใหญ่กว่าพระศิวลีคืบเขาเรียกว่าพระศิวลีศอกนะครับเพราะฉะนั้นพิมพ์นี้เป็นพระศิวลีใบมะยมนะครับใบมะยมพิมพ์ใหญ่ โดยนะครับโดยนะครับมีขนาดความกว้างนะครับวัดจากตรงนี้นะความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก เซนติเมตร นะครับ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงครับนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง ห้าจุดเก้า เซนติเมตร เห็นไหมครับลองเอาใหม่นะครับลองกระดาษมาขีดตามดูนะครับ กว้างขีดวัดจากตรงนี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สองจุดหก เซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง ห้าจุดเก้า เซนติเมตรนะครับผมจึงเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินนะครับผมและมีผสมทรายเสกนะพอพูดถึงผสมทรายเสกปุ๊บผมเคยบอกไว้กับหลายๆท่านหรือว่าลูกค้าหรือ เอฟ ซี นะครับว่าดูยังไงนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับผมนะครับ อธิบายนิดเดียวก็พอว่าเอาเป็นว่าเนื้อไม่แน่นเนื้อจะหลวมๆหน่อยๆแค่แค่นั้นก็พอเนาะนะครับผมแล้วก็ ส่องไปดีๆก็จะเห็นกรวดเห็นทราย ปะปลายบางทีบางองค์เนี่ยถ้าใช้เหงื่อจัดๆก็จะโผล่เลยนะครับผมอย่างเนี้ยองค์เนี้ยยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเห็นอย่างเงี้ยใช้มันนิดหน่อยเองนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะซื้อมาเนี่ยผมเอามาในสมัยก่อนผมซื้อมาเก็บ ผมซื้อมาเก็บมากกว่าซื้อเอาไปใช้แต่ว่าอาราธนาแล้วได้ผลจริงๆนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาพูดตรงนี้ก่อนนะครับองค์นี้จะมีผสมทรายเสกเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูว่า พระชุดนี้นะครับผม มีของเก๊แล้วก็มีหลายเนื้อบางทีก็เนื้อเป็นดินเผาแบบชนิดเผาผ่านก็มีของผมก็มีนะเผาผ่านก็มีอมเขียวก็มีนะครับแล้วก็ พระเนื้อที่แบบเป็นมาตรฐานหรือว่าที่ผมเห็นบ่อยๆตอนนู้นนะสมัยนู้นนะนะครับที่ผมไป ไปหารุ่นพี่ที่เขาสะสมแต่หลวงพ่อกวยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อแบบนี้ครับออกเนื้อแบบนี้เลยนะครับจะมีเข้มมีอ่อนก็นิดหน่อยนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับผมนะครับ เอาย้ำใหม่ว่านี่คือพระขุนแผนใบมะยมพิมพ์ใหญ่หายากครับในปัจจุบันนะครับผม ทีนี้ชี้จุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้อย่างนี้นะนอกจากเนื้อแล้วท่านดูเนื้อให้ดีๆนะครับ อ่าแล้วก็ ให้ดูที่ตรงนี้ครับตรงนี้จะมีรอยขีด นะครับจะมีรอยจากในพิมพ์เลยจากแม่พิมพ์เลยมีขีดมีเส้นยาวมาตรงนี้ นะครับเนี่ยมีเส้นตรงนี้ ตรงกลางขีดเนี่ยครับนะครับ แล้วชุดนี้ให้ดูที่ขอบ ขอบคล้ายๆขอบตัด คล้ายๆขอบตัดเลยคล้ายๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับทีนี้ผมจะพลิก พลิกมาให้ดูด้านหลัง รุ่นนี้แปลกอย่างจะคล้ายๆกับเอ่อ คล้ายๆนะคล้ายๆนะคล้ายๆกับวัดปราสาทคล้ายๆกับ หลวงปู่ลำพูนะครับคือรุ่นนี้หลังจะเป็นแบบนี้หมดเลย หลังปาดหลังปาดแล้วก็จะมีแอ่งจะมีแอ่งเป็นอย่างนี้หมดเลยในนี่คือผมชี้ชี้จุดให้ดูนะว่าดูยังไงนะครับผม เป็นแทบทุกองค์นะครับแล้วทีนี้มาดูอันนี้ เนี่ยขอบข้างจะปาดแล้วมีเส้น เส้นกรอบพิมพ์นะครับแล้วก็ปาด นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดู ข้างนี้ก็มี เป็นกรอบพิมพ์ นะครับ แล้วก็ปาด เหมือนกับกดแม่พิมพ์ปึ๊กลงมาปุ๊บแน่นเลยปึ๊กเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะขอบอกเลยว่าเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับผม อืมนะของเก๊จะไม่เป็นน่ะของเก๊จะไม่ไม่เป็นอย่างนี้เอาพูดแค่นี้ก็พอเนาะนะครับผมนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตแพทเทิร์นก่อนก่อนที่จะเปิดราคาอะไรลงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่เข้าใจหรือว่าผมกลัวเนี่ยผมไม่กลัวคนไม่เข้าใจเพราะอธิบายไปแล้วก็ท่านก็ไปหาข้อมูลได้ ทีนี้ ผมกลัวหรือว่าเกรงนะครับคนที่เจ้าเล่ห์เท่านั้นเองเจ้าเล่ห์คือซื้อซื้อนะครับเสร็จแล้วก็ ขายไม่ออกหรือว่าขายไม่ได้กำไรนะครับขาดทุนเอามาคืน นะครับอันเนี้ยผมกลัวมากเลยประเภทอย่างเงี้ยเจ้าเล่ห์เนี่ยผมไม่เอาหลายๆท่านเดี๋ยวนี้ก็บอกเลยครับว่าดูไม่ดีดูไม่แท้ไม่ต้องเอาไปนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย นะครับส่วนตัวผมเองอะผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านแค่นั้นแหละครับง่ายๆนะครับผมนะ คนที่เขาเอาพระเก๊มาขายเขาจะไม่ไม่กล้าบอกจุดมากครับเพราะว่าเขากลัวเขากลัวว่า อ่าลูกค้าหรือว่าคนดูไปวัดกับของแท้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเหนื่อย เขาก็จะจะขายไม่ได้พูดง่ายๆนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ขายพระเก๊เขาจะไม่กล้าชี้จุดอ่ะเขาจะไม่กล้าเขาชี้ไปแล้วมันมันเพี้ยนของคนอื่นเขาไงนะครับผม ส่วนของผมเนี่ยผมชี้จุดให้เลยนะครับ นะครับก็เลยย้ำอีกทีว่าใครดูภาพผมเก๊ผ่านไม่ต้องไม่ต้องเช่านะครับผมนะครับผมเพื่อความสบายใจ จะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมขายไปแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้นะครับส่วนท่านได้พระไปแล้วจะอาราธนาขึ้นคอหรือภาษาเซียนครับเซียนพระเขาเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่ท่านเลยนะครับผมโอเคฟังไม่ทันกอกลับนะผมก็อธิบายชัดเจนแล้วนะครับฟังไม่ทันก็ลองกอกลับนะผมก็ย้ำไว้ว่า คนที่เขาขายพระเก๊เนี่ยเขาก็ไม่กล้าชี้จุดนะครับนะครับเพราะว่าชี้จุดไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ไปตรงกับในเว็บหรือว่าในพระที่เขาแท้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นด้วยประการฉะนี้แต่ผมชี้ให้ดูแล้วกัน นะครับผม โอเคเนาะนะอ่ะโอเคเขาเข้าใจแล้วล่ะผมเปิดราคาให้ก่อนองค์นี้ องค์นี้จริงๆ สี่ห้าพัน ไปตั้งนานละ ช่วงนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นด้วยและราคา drop ลงมานิดนึงนะครับแต่จริงๆหลวงพ่อกวยไม่ไม่ drop คือ สวยก็เบ่งได้ราคาก็ไปไกล องค์นี้ผมเอาแค่ สามพันห้าร้อย เอา นะครับ สามพันห้าร้อย ลูกค้าใหม่นะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะลูกค้าใหม่อะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีนะครับอัตโนมัติลูกค้าเก่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัตินะครับผม ถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผมนะครับ วันที่เจ็ดธันวาคมปุ๊บลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ส่วนลูกค้าเก่ายังลด สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมแต่ลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม นะครับแต่ถ้าใครเอาตอนนี้ลูกค้าเก่าเนี่ยลดเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัติ ลูกค้าใหม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัติ โอเคเป็นเข้าใจเนาะถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผมเจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมมา ใครต้องการรีบแคปหน้าจอครับเราส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ ส่งภาพที่ท่านต้องการเช่าบูชาพร้อมเช่าพร้อมโอนพร้อมซื้อพร้อมโอนอ่ะนะครับผม ก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะ ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้เป็นนั้นเข้าใจนะครับผม โอเคนะครับผมฟังไม่ทันกรอกลับฟังไม่ทันขี้เกียจกรอกดไปที่ใต้ลิงก์จะมีราคาบอกอีกทีหนึ่ง โอเคเป็นนั้นเข้าใจเนาะอยากรู้ว่าในช่องแบ่งเก็บมีพระอะไร นะครับ เปิด YouTube เลยครับแล้วพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับจากนั้นครับนะครับ ท่านก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาต้องการตรงไหนขออย่างเดียวฟังคลิปให้จบ นะครับจะได้เข้าใจตรงกันโอเคนะครับผมมาครับ มาดูเนื้อกันเลยนะครับผม อึ๊บ เมื่อกี้ผมชี้ไปอ่าชี้ไปแล้วนะว่ามีจุดไหนบ้างอ่าเดี๋ยวผมชี้ให้ดูจุดตรงนี้ก่อน นี่ครับ ขีดกลางเห็นไหมครับก็จะมีขีดเป็นอย่างนี้ทุกองค์ นะครับอืม ทีนี้มาดูขอบ ขอบจะต้องขอบตัดคล้ายๆขอบตัดแบบนี้ เห็นไหมขอบตัดขอบป้านอย่างนี้ทุกองค์ นะครับ ปึ๊บมาดูฝั่งนี้ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นอย่างนี้ ทุกองค์เลยนะครับต้องบอกว่าร้อยละเก้าสิบองค์ดีกว่านะครับร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยต้องเป็นอย่างนี้ พอผมเห็นมาหลายองค์ก็เป็นอย่างนี้ไง ขนาดผมเองยังมีตั้ง สามสี่ องค์ ให้แบ่งพรรคพวกกันไปเหลือแค่ตอนนี้น่าจะเหลือสององค์หรือไงนะเหลือองค์นี้กับอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้เอามาแบ่งให้เบาๆนะ สามพันห้าร้อย ยังมีลดเปอร์เซ็นต์นะ ด่วนๆเลยครับ จริงๆแล้วองค์นี้ผมว่าเขาน่าจะไปไกลกว่านั้นแล้วนะ ขนาดองค์เล็กๆเนี่ยยัง สามสี่พัน สี่ห้าพัน เหมือนกัน นะครับองค์ใหญ่หายากนะ นะ อืม เดี๋ยวผมหดลงมาหน่อยเนาะ หดไม่ได้แล้วมันเต็มแล้วนี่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 เห็นไหมครับผสมทรายเสกดูยังไง นะครับเนื้อจะหลวมๆมานะครับ องค์พิมพ์นี้องค์นี้ด้านหลังจะคล้ายๆกันหมดเลย อืมเนี่ยดูตาเปล่าก่อนนะไม่ต้องส่องเนี่ยดูอย่างเงี้ยเห็นไหมครับจะมีปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มนะครับ จุดจะมีบุ๋ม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 อย่างเงี้ยเป็นทุกองค์เลยนะครับร้อยละเก้าสิบห้าองค์นะครับ บุ๋ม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 อย่างนี้หมดเลยนะครับแล้วดูเนี่ยมีขอบปิ้นเห็นไหมครับ ขอบนะครับอืม นะครับขอบปาดนะครับขอบเหมือนกับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างนี้ทุกร้อยละเก้าสิบห้าองค์เหมือนกันนะครับผม อ่ะเอาได้เอานะนะครับเดี๋ยวหมดโปรโมชั่นองค์นี้ขออนุญาตขยับเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับผมนะครับโดยลูกค้าใหม่ยังลดแค่ไอ้ลูกค้าเก่าลดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดก็ต่อเพราะฉะนั้นแค่เอาตอนนี้ได้แค่ สามพันห้าร้อย บาทลูกค้าใหม่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเก่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัติด่วนๆครับนะครับ เดี๋ยวพอหมดโปรโมชั่นปุ๊บขออนุญาตขยับราคาทันทีนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับขอแพทเทิร์นอีกนิดนึงให้อาจารย์ณสิวังพรหมมามะอาอุครับนี่คือหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทพิมพ์พระศิวลีใบมะยมพิมพ์ใหญ่ เอาได้เอาเก็บได้เก็บครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ